ขบวนรถในชานชาลาที่ 8 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารตรงตามที่เจ้าหน้าที่ประกาศให้ขึ้นขบวนรถกรุณาขึ้นขบวนรถขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง
โปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกลับขบวนรถรับ
กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพารถไฟ
ที่
EP นี้ มาชมกับรวมเหล่าขบวนรถนำเที่ยวพาคนกรุงเที่ยวสุดสัปดาห์ บรรยากาศเป็นยังไง
นำเที่ยวทุกท่าน
เชิญชมคลิปได้เลยครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารตามนี้กรุณาขึ้นขบวนรถค่ะ
ก่อนอื่นก็มีหลากหลายขบวนนะครับวันนี้มีขบวน Royal Blossom ไปเขื่อนป่าสัก
ท่านผู้โดยสารเดินทางไปกลับขบวนรถที่5 นำเที่ยวที่ 921
ชลสิทธิ์ จอดในชานชาลาที่ 5 ของสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง แต่วันนี้มีขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เที่ยวปกตินะครับ กับขบวน 921 ซึ่งจอดอยู่ในชานชาลาที่ 3 ก่อนอื่นเลยมาชมกับขบวน 275 ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ซึ่งแอดมินยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับสำหรับขบวนนี้ ไปเช้ามืดกลับมืดเหมือนกัน
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาประมาณ 3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 921 กรุงเทพปลายทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เที่ยวกำหนดเวลา 6 นาฬิกาที่จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 3 ออกจากสถานีกรุงเทพขอขอบคุณค่ะ
มาชมกับขบวนรถนำเที่ยว 921 นะครับ ใกล้เวลาออกแล้วนะครับในเวลา 6 นาฬิกาออกแต่เช้ามืดเหมือนกันนะครับ กับขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปีนี้แอดมินไม่ได้ไปนะครับ
โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาขบวนรถนำเที่ยวที่ 921 เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
แต่แอดมินได้ไปกับขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom แทน ก็ติดตามกันได้นะครับ ในเร็วๆนี้ บรรยากาศการท่องเที่ยว กับขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom เครื่องขบวนออกนะครับกับขบวนรถนำเที่ยว 921 ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางโคกสูงนะครับ ทำขบวนโดย QSY 5208 ปีนี้ชั้น 3 อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนรถปรับอากาศนั้นอยู่ช่วงท้ายของขบวน ในปีนี้กับขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งถ้าเป็นชั้น 3 นะครับ อยู่ที่ 350 บาท ถ้าเป็น ชั้น 2 นั่งนอนปรับอากาศอยู่ที่ 620 บาท แล้วก็มีละตัวโอท็อปนะครับ ก็ราคาเดียวกันนะครับ 620 บาท เช่นเดียวกัน ปีนี้ตู้แอร์น้อยหน่อยนะครับ เน้นชั้น 3 350 บาท แล้วก็มีตู้โถงนะครับสำหรับขึ้นช่วงสระบุรี โคกสลุง แก่งเสือเต้น ถ้าเป็นสระบุรีโคกสลุงนะครับ 200 บาท แก่งเสือเต้นโคกสลุง 100 บาท มีตู้โอท็อปชั้น 1 ด้วยนะครับ ข้างหลังก็เป็นตู้ JR West นอนนะครับ วันนี้มา 4 คันเลยทีเดียว ยาวๆ วันนี้ก็มีรถดีเซลนำอากาศที่ 5183 ด้วยนะครับ วันนี้เป็นชุดที่ 2
ทราบผู้โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาที่ 283 กรุงเทพปลายทางสถานีจุกเสม็ดกรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่
มีตู้โดยสารพิเศษมากมายนะครับ ทั้ง SRT พิเศษ
8 ค่ะ ชานชาลาที่ 8 ขอบคุณค่ะ
VIP Train นะครับ OTOP Train
อย่าลงเชือกอาชีพ เข้าไปทำทรัพย์สินภายในของห้องโถงสถานีขอผู้โดยสารทุกท่านเก็บสิ่งของมีค่าของท่านไว้ที่มิดชิด
ฮิฮะ 183
อย่าลงเชือกทาง
สุดยอดฮิตนะครับกับ SRT Royal Blossom
โปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom ขบวนรถที่
เคลื่อนขบวนออกแล้วนะครับกับขบวนรถนำเที่ยวที่5183วันนี้ไปทริปโคราชนะครับแบบค้างคืน2วัน1คืน กับขบวน 931 นะครับ ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางคลองไผ่ วันนี้เป็นชุดที่2นะครับทำขบวน ค้างคืน2วัน1คืน
โปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกลับขบวนรถไฟที่ 921 ชานชาลาที่ 4
รถจากฮิตาชินะครับ น่าจะมาต่อขบวน 201 นะครับ
ขบวนรถ
ต้นทางกรุงเทพ
แล้ว จึง
หัวลำโพงปลายทางพิษณุโลก
ผู้โดยสาร ต่อไป ขอบคุณค่ะ
ส่งท้ายกับขบวนรถนำเที่ยวยอดฮิตนะครับ กับขบวนรถนำเที่ยวที่ 909 และ 911 ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางน้ำตกไทรโยคน้อยและสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ เป็น ชุด นำเที่ยวสุดคลาสสิก เดี๋ยวไปแยกกันที่ชุมทางหนองประดุกนะครับ กับขบวน 909 และ 911 เดี๋ยวแอดมินจะโดยสารกับขบวนนี้นะครับ กับขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน EP ต่อไปกับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ